สวัสดีครับหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนคนเฝ้าสวนครับผม เช้านี้วันที่ 15 มิถุนายนนะครับ 66 ผมไม่ได้ถ่ายรูป ไม่ได้ถ่ายวิดีโอลง คลิป ในสวนนานแล้วนะครับ ตั้งแต่กลับมาจากระนอง ต้องไปดูแลสวนที่ระนองนะครับเช้านี้ก็ อยากจะให้ทุกท่านได้ ดูบรรยากาศยามเช้ากันบ้างนะครับ กลับมาก็ตัดหญ้าเลยเรียบร้อยนะครับ ในสวนยางนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเก็บผักกูดสักหน่อย นะครับ ตอนนี้ ต้นชะมวงนะครับที่ เอาใบมาต้มอะไรช่วงนี้ลูกเขาหล่นลูกสมบูรณ์มากเลยเนี่ย ชะมวง เม็ดในก็กินได้นะครับ นะครับ เปรี้ยวๆแล้วก็เปลือกนี้สามารถที่จะเอาไป หั่นให้ชิ้นบางๆแล้วก็ตากแดดเอาไว้แกง นะครับ ต้นชะมวง นี่ครับ เปรี้ยวๆหวานๆ ปลูกไว้หลายปีแล้วเหมือนกันนะครับนี่ลูกดกมากเลย ช่วงนี้ ดูลูกครับ เต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวว่าจะเก็บไปให้คุณแม่ทำ คล้ายๆส้มแขกนะ ลูกก็สมบูรณ์มากเลย ป่าผักกูดนะครับ เมื่อก่อนเคยลงคลิปนะครับหลายครั้งนะ ที่ปลูกไว้น้ำท่วมก็ไม่ไปนะครับนี่ต้น กระชายนะครับ ป่าผักกูด พิถีชนคนเฝ้าสวนกันอย่างนี้ครับขอบคุณ หลายท่านด้วยนะครับที่ติดตาม นะครับยังมีผู้ติดตามเพิ่มเติมนะครับนี่ ผักกูดเดี๋ยวเก็บไปผัดนะครับผม อันนี้ก็ปลูกไว้เหมือนกันครับน้ำมาก็ไม่ไปนะครับผักกูดนี่ยอดอย่างนี้ก็สามารถกินได้นะครับ นี่ถ้าให้สวยต้องอย่างนี้นะครับ การเก็บผักกูดนี่เรา ก็ประมาณ1คืบนะครับหนึ่งคืบ เพราะหลังจากนั้นข้างล่างนี้ก็จะแก่แล้วนะครับ เด็ดไปเลย ยอดอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สุราษฎร์นะครับ อยู่ที่สุราษฎร์ เดี๋ยวช่วงนี้ต้นจำปาดะเริ่มจะสุกแล้วนะครับ ก็ ต้องไปดูแลจำปาดะอีกนะครับ นี่นะครับผักกูด บรรยากาศยามเช้านะครับ นี่ปล่อย อย่างนี้เลยนะครับ ป่าผักกูดนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้กับผม ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บผักกูด เอาไปผัดเช้านี้ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ